ครับสำหรับนักแข่งนะครับที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะครับส่ง ตัวแทนหรือพาตัวเองเข้ามาถ่ายรูปนะครับในห้อง control ด้วยนะครับ ประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ
ฝนหยุดหรือยังดูบรรยากาศก่อนนะครับ
ว่ายังไม่ได้ถ่ายรูปนะครับมาถ่ายรูปก่อนนะครับ
<laughs> ไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้ทีมงานพี่หนุ่ยกำลังยกเครื่องกันอยู่นะครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วกำลังเคลียร์ track อยู่ครับ นะครับทีมงาน มาดูเบื้องหลังกันทำงานกับทีมช่างกันบ้างครับ กว่ารถจะวิ่งได้ กว่าจะแรงได้ ไม่ใช่ง่ายๆนะจ๊ะ
ไปใหญ่เลยคราวนี้
ทันพี่ตอนไหนก็ทันเพราะตอนนี้อยู่ช่วงการเคลียร์ track อยู่ครับเคลียร์ track ผมว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงครับ เพราะฝนเพิ่งตกไป เพราะว่าเพิ่ง battle ในรุ่นแรกๆเองแล้วก็ยังไม่จบด้วย ฝนตกไหมตอนตกแล้วก็หยุดไปแล้วครับ เปลี่ยนเครื่องเลยพี่หนุ่ยเอา เมื่อวานเนี้ยอ่าที่วิ่งเจ็ดสิบเนี่ยก็คือพี่หนุ่ยฉีดแล้วนะครับแต่ว่าอินอินเตอร์แตกซะก่อน ท่ออินเตอร์แตกซะก่อนนะครับ boost เลย boost เลยตก หมายถ้าเมื่อวานนี้ถ้าอินเตอร์ไม่แตกอ่ะมีเลขสวยๆแน่ขนาดอินเตอร์แตกยังเจ็ดสิบน่ะที่สภาพเลย คันนี้แล้วแต่สปอนเซอร์ครับเป็นเป็นสปอนเซอร์มากกว่าครับผม อะตอมเพื่อน เอาไปทิ้งไว้ไหนอะ <laughs> เดี๋ยวครับ บรรยากาศหน้ายาว ยกเครื่องใหม่ ตอนนี้น่าจะเป็นเครื่องตัวเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ทีมงานพี่หนุ่ย เปลี่ยนเครื่องกันใหม่เลย ตอนนี้ในสนามก็อยู่ในช่วงการเคลียร์ track นะครับ ส่วนทางเต็นท์พี่หนุ่ยก็ยกคงยกเครื่องกัน ใช่ครับ พี่จ๊อบไม่ได้มาครับผม ตอนนี้พี่จ๊อบน่าจะอยู่ช่วงการวิจัยเพิ่มเติมครับ ช่างโจ๊กอยู่ไหนดีกว่าพี่ตอนนี้ <laughs> แกอยู่เต็นท์ข้างในนู้นนะพี่ อยู่ตรงพิษนู้นข้างในอ่ะ เราไม่ได้เดินไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ พามาดูเบื้องหลังกันมั่ง เราน่าจะเห็นแค่รถที่วิ่งอยู่ในแท็กนะ แต่เราไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังอะ กว่ารถเขาจะวิ่งกันได้เนี่ย ทีมงานนี่ไม่ได้คือว่าง่ายงานแข่งแบบเนี้ยบอกเลยว่านอนน้อยสุดๆเมื่อวานนี้ช่างป้อมโปรแจ้ก็ยกเครื่องตั้งแต่กลางคืนน่ะเสร็จประมาณแปดโมงเก้าโมงอะ ทุกทีมแหละว่าง่าย ปลอดโปร่งยังครับก็ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไงแล้ว <laughs> สภาพโรยกันมาเลยเหรอ ตายเออตาย เจ้าสัว <laughs> ชีวิตอะ พี่หนุ่ยสามพันโปรสามพันโปรสี่หรือเปล่าวะ เออสามพันโปรสี่นะ แล้วก็ แล้วก็ตันห้าป่าวะ ผมจำไม่ได้หรือว่าสองพันห้าวะ เอาไว้ก็เวทรถบ้านหนึ่งแล้วก็เฟรมหนึ่งแล้วก็หน้ายาวหนึ่งครับ ดูครับยกเครื่องใหม่ครับ มีอะไรกินอ่ะ อ้าว เป็นพันอะไรวะเนี่ยอนิสุกะ อ่าแล้วอนิสุกะครับแบตหมดแล้วเหรอ
ครับ
แบตหมดเหรอ
แบตหมดครับ
เฮ้ยมันพูด
นี่ใช้ใช้มาประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงแล้วตอนนี้
โอ้ยชงหวานเจี๊ยบ
ครบ
สุดยอด
ห้านาทีแล้ว
<laughs> ดูพี่ตองหนึ่งครับเข้ากี่คันพี่ตอง
ครับสองคันครับสองคัน
ในแรงๆทั้งนั้น ตองหนึ่งคัดซิ่งหรอก
อะไรต้นเหรอ
ไหลสดครับ
อ๋อ เป็นคนเอายินต้นโอ
โอ้ยลมเยอะโอ้มาแล้วฝน
มาแล้วไม่มีลมครับ
ไม่มีลมแล้ว เฮ้ยผมมีคลิปรถพี่ตองอยู่เดี๋ยวส่งให้
นี่วะ นี่ให้ทางทีมงาน
อะไรเนี่ยตึงม้วนตัวเลย
ให้ทีมทางทีมงานโอดีอยู่ที่อู่ตัดมาเป็นขั้นตอนให้ โอดีบอกพอวิ่งเสร็จปุ๊บคลิปต้องออกมาแล้ว
ได้อย่างนั้นอย่าง
ได้แล้วนี่ไง ข้าวเปล่า
ดูครับหน้ายาว มาแล้วครับฝน <laughs> น่าจะเหลืออีกลูกนึงอ่ะแต่อย่างเงี้ยมันตกก็น่าจะตกแล้วก็ผ่านนะ ดูครับฝน เป็นผู้ จากเป็นจากทีมแข่งก็กลายเป็นผู้ประสบภัยไปที่เรียบร้อย ใช่ไหม
อะไรนะ
คุณพันธ์
อะไรนะ อะไรนะ
จากเป็นทีมแข่งก็กลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้ว ดู
อะไร
นี่ครับอะตอมพิโลกครับช่วยทำรถเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเทศกาลนอนน้อย
ถ่ายทอดสดเหรออยากดูรูปอะไรเปล่า
ผมยังไม่ได้นอนเลย มันเมื่อคืนนะผมยกเกียร์
เออ
ผมยกเกียร์ยันยันเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
ตลกแล้ว
คันไหนเกียร์พังวะ
ไหน
มีด้วยเหรอ
กูฟังนี่
ไม่ไหนมีไหนคันไหนเกียร์พังวะไม่มีใช่เหรอ
มันคือยกประมาณหนึ่งสองสามสามกัน
โอ้ยกสามคันอะตอมดูหน้าอะตอมดิ
เจ็ดโมงเช้าอ่ะ
ดู โอ้โห ดูไอ้ทีมงานนอนน้อย
เมา เมา เมา
กำลังสวยเลย เออชีวิต
เนี่ยเช้ามาก็เปิดตอกแล้วเมื่อคืนยก
เออ
ยกเกียร์ทั้งคืนอ่ะ
ใช่ยังเหนื่อยเลยตกได้ไงวะนะเซ็งเนาะเนี่ยตอมเซ็งนะครับโอ้โหทำรถแทบตาย
เออ ใช่
ฝนตก ชีวิต
เนี่ย ตั้งเมา
ช่างมาเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
นอนหมอนต้องมาแล้ว
เฮ้ย คันแดง เท่าไหร่วะ เก้าห้าหรือเก้าหกวะ อ่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนฝนมาแล้วเดี๋ยวฟ้าผ่าเดี๋ยวฝนหยุดแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับ